จะพัดเพียงสายลมผ่าน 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 จะพัดเพียงสายลมผ่าน
โอเคครับมาฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมแบงค์นะครับ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ค่ะ
ก็วันนี้นะครับกลับมาเจอกันนะครับกับชิววอเชอร์นะครับเป็นดีลสุดพิเศษเลยนะครับวันนี้มีเกาะเสม็ดเกาะช้างแล้วก็เกาะล้านโอ้โห 3เกาะ
ค่ะ อืม อ่า มีทุกเกาะเออ
นะฮะ ใครที่สนใจจะไปเที่ยวเกาะครับวันนี้นะครับมีมาให้เลือกถึง3เกาะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ฝากเคาะจอเคาะใจกดแชร์ให้หน่อยนะครับท่านใดเข้ามาชม TikTok นะชมบ้านฟ้าบ้านแดงนะครับกดแชร์ให้หน่อย
เคาะเลยนะคะเคาะเลย
เคาะให้หน่อยครับพี่นะครับ
เคาะอย่างนี้เลยนะคะ
เคาะให้ถึง 10,000 หัวใจเดี๋ยวเริ่มเลยทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เกาะเสม็ดเกาะช้างเกาะล้านนะครับคุณต้องได้สักเกาะหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาที่เราคัดมาวันนี้คือแบบว่าราคาแบบหลุดๆเลยนะครับหลุดโลกไปเลยนะครับไม่มีอีกแล้วหลุดไปเลยนะครับไปไกลเลยตอนนี้
อืม อืม หลุดโลกไปเลยเหรอ แล้วก็ทุกที่นะสามารถซื้อตอนนี้คุ้มที่สุดนะเพราะว่าใช้ได้ถึงปีหน้าเลยนะคะปี 68ทุกอันเลยนะคะ
นะฮะ ครับผม ครับ โอ้โห ไม่ใช่ว่าใกล้ๆหมดแล้วนำมาไลฟ์ขายนะไม่ใช่นะก็คือใช้ได้ปีหน้านะครับ
ใช้ได้ปีหน้าอ่ะให้ดูก่อน
ยาวๆไปเลยทุกคน
ให้ดูคร่าวๆนะคะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนี่เลย
นะฮะ มาครับ ฝากกดแชร์เคาะจอเคาะใจให้หน่อยครับหลุดมาแต่ละที่บอกเลยว่าจำนวนจำกัดเหมือนเดิม
อุ้ย อันนี้สีหายแอดแบงค์เห็นปะ
นะฮะ ไหนครับ
เนี่ยค่ะ
อ๋อแต่ว่ายังมองเห็นอยู่นะ
เออยังเห็นอยู่
ยังเห็นอยู่เห็นอยู่นะครับ
นะคะ อันนี้
สวัสดีครับ 150ท่าน 200ท่านกดเคาะจอเคาะใจกดแชร์ให้หน่อยเร็วทุกคนนะฮะ
ยกตัวอย่าง สวัสดีค่ะ
1,000 หัวใจเดี๋ยวเริ่มเลยทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะชิวอเชอร์วันนี้เราเอา3เกาะ3ที่คัดมาเน้นๆ 3 ที่เลยนะคะแล้วก็ราคาดีมากๆนะคะแล้วก็สามารถใช้ถึงปีหน้าเลย
นะครับ สวัสดีครับ 3 เกาะวันนี้ ครับผมโอ้โห แต่ละที่ เกาะเสม็ด เกาะเสม็ดเกาะช้างเกาะล้านนะครับพวกนี้คือเที่ยวได้ทั้งปีครับทุกคนนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พาราวันนี้นี่คือแบบแต่ละที่ครับนี่2ท่านใช้ได้ทุกวันนะครับบางที่นี่คือรวมรถรับส่งด้วยมีท่าเรือด้วยรวมเรือด้วยนะครับนี่เห็นไหมนะฮะ
ใช่ ใช่ นะคะ นี่สวัสดีนะคะ360ท่านที่อยู่กับเราตอนนี้นะคะอ่ะ
มาครับจะถึง 1,000 แล้วนะฮะ
ดู คร่าวๆก่อนนะคะ
ครับผม
ก็คือราคานี้ถ้าเกาะล้านนี้ราคานี้เลย 1,250 บาทต่อห้องสำหรับ 2 ท่านรวมอาหารเช้านะคะ
ครับ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์ใช้ได้ยกเว้นวันหยุดยาววันหยุดนะคะตะเลิกนะคะใช้ได้ถึง 31 มีนาปีหน้า
ครับโอ้โห 1,200 1,250นะนี่คือเกาะล้างแล้วก็ใช้ได้2ท่านด้วยนะมีรถรับส่งโรงแรมจากท่าเรือด้วย
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะครับไม่ต้องเดินเองนะครับสบายเลยนะครับ
อ่ะถามว่าถ้าเกิดสนใจอยากรับรายละเอียดทำยังไงแอดแบงค์
capture ครับ capture เลยนะครับ capture ทักหาแอดมินด่วนเลยนะครับแต่ละที่มีมาไม่เยอะนะครับราคานี้นะครับต้องรีบนิดหนึ่งทุกคนนะครับพักได้ทุกวันด้วย
อืม ใช่ค่ะ อ่า ใช่
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช้ได้เลยยกเว้นแค่หยุดยาวแล้วก็นักขัตฤกษ์เหมือนเดิมนะครับ
ถูกต้องนะคะ
อ่ะ
อ่ะบอกก่อนนะว่าจะทักแอดมินยังไงนะคะก็สามารถนะคะ
ครับผม
กดที่ตัวนี้ แต่ต้องกดติดตามก่อนนะทุกคน ต้องกดติดตามก่อนนะคะ กดติดตามแล้วก็คลิกไปที่ตัวโปรไฟล์เลยค่ะคลิกไปที่ตัวโปรไฟล์แล้วเนี่ย
ฝากกดติดตามด้วยนะ ครับ
มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะมีตัวเขียนว่าข้อความนะคะ
นะครับ
ก็ทักข้อความได้เลยอุ๊ยมันเห็นไหม
ครับ ชัดไหมไม่
นี่
มันไม่โฟกัสนิดนึงโฟกัสหลุดไปแล้ว นี่โอเค
ตัวนี้นะคะก็คือ
ข้อความได้เลย
ทักตรงข้อความได้เลยนะคะแต่ว่าต้องติดตามก่อนนะ
ครับผม
มันถึงจะขึ้นคำว่าข้อความนะคะ
ครับ
ถ้ายังไม่ติดตามมันจะขึ้นว่าไม่ได้เดี๋ยวนะ สายเข้าสังงั้นเลย
มาฮะ อ๋อนะครับอีเวนต์เยอะนะครับช่วงนี้เกาะเสม็ดครับอันนี้คือเกาะเสม็ดครับอยู่ตรงริมอ่าวกลางเลยนะครับกับบ้านพลอยศรีนะครับห้อง
ค่ะ อืม
Jungle Deluxe 2ท่านนะครับรวมอาหารเช้านะครับมีเรือรับส่งด้วยนะครับพารา
อืม ค่ะ
3,150 บาทนะครับใช้ได้ทุกวันนะครับนี่นะฮะ
ใช่แล้ว และที่นี่นะคะเขาแบบว่าติดริมทะเลค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีร้านอาหารในตัว คาเฟ่ในตัวนะคะ แล้วก็
ครับ
อาหารอร่อยค่ะอันนี้นะ
นี่
แบบนี้เลย เห็นไหมเห็นภาพไหม
มีรูปให้ชมด้วย ติดทะเลครับนะครับนี่นะฮะ
ติดทะเล อืม
ลงทะเลได้เลยนะครับเล่นได้เลยนะครับบรรยากาศดีนะครับมีเรือรับส่งด้วย
ใช่แล้ว อืม
นะครับนี่ที่เกาะเสม็ดนะอยู่ตรงริมอ่าวกลางนะครับ
ใช่ค่ะ
กับบ้านพลอยศรีนะครับสนใจ capture ทักหาแอดมินเลยนะครับในพารา 3,150 บาทครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
พารานี้ 3150 นี่คือเป็นต่อห้องนะคะ พาราต่อห้องนะสำหรับ
ครับผม
2 ท่านรวมอาหารเช้าแล้วสำหรับ 2 ท่านเลยนะคะ แล้วก็รวมเรือรับส่งนะคะ
ครับ
ตามรอบเลย
โห คุ้มมาก คุ้มมากนะราคานี้มีอาหารเช้าด้วยนะ
ใช่อันนี้เป็นที่พักที่อยู่ใกล้ท่าเรือด้วยนะทุกคน
ครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดจะนั่งเรือนะคะมาที่เกาะเสม็ดนะ
นี่ ครับ
อันนี้ก็เดินทางสะดวกเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ติดริมทะเลด้วยนะคะ
ครับผม
สนใจแคปหรือทักแอดมินได้เลยนะคะ
ครับ
ในช่องกล่องข้อความนะ
นี่แล้วเก็บไว้ใช้กรกฎาคมปี 68นะครับก็คือกลางปีหน้านะครับ
อืม ค่ะ อืม
เก็บไว้ใช้ได้ยาวๆเลย
ใช่ค่ะ
นะครับซื้อไว้ก่อนก็ได้นะครับปีพันจะไปเที่ยวก็เป็นนำไปใช้ก็ได้นะฮะในพารานี้นะครับที่เกาะเสม็ดกับบ้านพลอยศรีนะครับ
อืม ค่ะ
capture ทักหาแอดมินเลยนะครับอันนี้คือหลุดมาไม่เยอะนะครับย้ำนะครับว่าไม่เยอะนะครับใครที่สนใจก็รีบทักหาแอดมินเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ อืม ไม่เยอะค่ะ ไม่ถึง10ใบใหม่บอกเลยนะคะ
ไม่ถึง 10 ใบนะครับ
อ่ะ อันนี้นะคะ ดูวันเดินทาง ไม่ใช่วันเดินทางนะ
ครับ
อันนี้ใช้ได้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมปีหน้านะคะปีหน้าเลยปี
ครับผม
68 เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหลือไม่ถึง
ครับ
10 ใบแล้ว ถ้าเกิดว่า สนใจนะคะ รีบทักแอดมินได้เลยนะคะ ทักแอดมินเลยนะจ๊ะ แคปได้เลยจ้ะ
ครับ เกาะเสม็ดนะฮะบ้านพลอยศรีนะครับ
เกาะเสม็ด ใช่ค่ะ
อยู่ตรงริมอ่าวกลางนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะ
นะ
ที่ต่อไปที่ไหนเอ่ย
ครับผมสนใจ capture ทักหาแอดมินได้เลยนะครับท่านใดที่เข้ามาชมนะฮะฝากเคาะจอเคาะใจฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ อ่ะ ที่ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นบารารีรีสอร์ทนะคะจะเป็นแบบว่าออกแนววิลล่าส่วนตัวริมทะเลเกาะช้างนะคะแล้วก็อยู่ติดริมทะเลเลยอยู่บนหาดคลองพร้าวนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
มีสระว่ายน้ำนะคะ บรรยากาศส่วนตัวเลย คือพักได้ทุกวันราคานี้ 2,550 นะคะ ราคาต่อห้องสำหรับ 2 ท่าน
ครับผม
รวมอาหารเช้าแล้วสำหรับ
นี่
2 ท่าน นี่เลย
บรรยากาศดีริมทะเลนะครับไม่ถึง 3,000 นะครับโหราคานี้นะครับดีมากนะครับพร้อมอาหารเช้าด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับบรรยากาศดีนะครับ2ท่านกับห้อง deluxe villa garden view นะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก็จำนวนจำกัดมีไม่ถึง 10 ใบนะคะ
ครับ
ก็ยังไงรีบเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยที่ใหม่กับแบงค์เอามานะคะ
ครับผม
เหลือจำนวนจำกัดและไม่ถึง 10 ใบทั้ง 3 ที่นะเพราะฉะนั้นเลยรีบเอามาไลฟ์มาบอกก่อนสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักแบบแนวเกาะนะคะ
นี่ ครับนี่แล้วก็ห้องพักเป็นแบบนี้เลยนะครับห้องใหญ่ๆสวยๆเลยนะฮะแล้วก็พารา
แบบนี้เลย ใช่
2,550 บาทคือคุ้มมากนะครับใช้วันหยุดวันเสาร์ได้นะครับยกเว้นวันหยุดแล้วก็วันหยุดยาวนะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ฮะนี่มีที่อาบน้ำแบบนี้ด้วยอันนี้สวยเลย
ใช้เสาร์อาทิตย์ได้นะคะแค่วันหยุดยาววันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ครับ
ใช้ไม่ได้เท่านั้นเองนะคะแต่ว่าใช้ได้ยาวถึง
ครับผม
31 กรกฎาคมปีหน้าเลยนะ ปี 68 นะคะ
68นะครับ
ซื้อตอนนี้เก็บไว้ใช้ปีหน้าได้นะคะ
ครับ
ก็คือ 31 กรกฎาคมปีหน้าก็คือเกือบปีเลยนะ
เกือบปีเลย
เกือบปีเลยนะ
นะฮะก็คือยาวๆเลย
ใช่ซื้อเป็นกีฟเป็นของขวัญก็ได้นะคะแล้วก็แบบว่าซื้อตอนนี้ใช้ที่หลังคุ้มมากจริงๆนะคะ
นะครับ ครับผม นะฮะ นะครับสนใจที่ไหนก็ capture ทักหาแอดมินได้เลยนะครับเกาะเสม็ดเกาะช้างนะครับเกาะช้างก็สามารถนำรถขึ้นเรือนะครับไปขับบนเกาะได้นะครับมีคาเฟ่บนเกาะเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้
ใช่ ถูกต้องนะคะ
นะครับ นะฮะ
อ่ะ
อ่ะต่อไปเกาะล้านครับโหอันนี้คือพาราแบบสุดมากครับโอ้โห
มาที่ต่อไปนะคะ อันนี้
ครับ
อยู่ใกล้ท่าเรือหน้าบ้านเลยนะคะ ท่าหน้าบ้านนะคะกับ B Orchid Pool Villa นั่นเองนะคะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวรอภาพกับชื่อนะคะมานะ
แล้วพารา 1,250 ครับโอ้โหอันนี้
ใช่ ดูสิมีใครคอมเมนต์มาไหมแอดแบงค์
ถ้าใครสนใจนะครับสามารถนะฮะ capture ทักหาแอดมินได้เลยนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับนะฮะช่องทาง TikTok หรือบ้านฟ้านะครับผมนะฮะ
นี่ค่ะ B Orchid Pool Villa เกาะล้านแบบนี้เลยนะ
ครับผม
บรรยากาศเป็นแบบว่าเป็นพูลวิลล่าแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ใช้ได้ทุกวันค่ะ รวมอาหารเช้าแล้วสำหรับ 2 ท่าน แล้วก็
ครับ
รถรับส่งโรงแรมถึงท่าหน้าบ้านเลยนะคะนี้ใช้ได้ถึง
ครับ
31 มีนาปีหน้าปี 68 จ้า
นี่มีสระว่ายน้ำนะครับนี่ห้องแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พารา
ใช่
1,250 บาทนี่คือ2ท่านนะ
สำหรับสองท่านนะ
รวมอาหารเช้าด้วยนะครับคุ้มมาก
อันนี้เป็นราคาต่อห้องนะคะต่อห้องนะ
โอ้โห
รวมอาหารเช้าค่ะแล้วก็อันเนี้ยใกล้ท่าหน้าบ้านเพราะฉะนั้นสะดวกทั้งเรื่องกินแล้วก็เรื่องการเดินทางนะคะแต่จริงๆไปแบบว่าไปเกาะล้านเนี่ยไปที่ท่าหน้าบ้านส่วนใหญ่เราก็จะแบบสายแว้นไงเราจะเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับเที่ยวรอบเลยนะคะอันนี้
ครับ ครับผม ครับ ขับมอเตอร์ไซค์นะ ครับ ครับผมเกาะล้านพักช่วงปีใหม่ได้ไหมครับปีใหม่ไม่ได้นะฮะ
อันนี้ ไม่ได้ค่ะก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ย
นะครับ ครับผม
ธรรมดาทั่วไปเนี่ยใช้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นวันช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดยาวช่วงปีใหม่อย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับผม
คือจะใช้ไม่ได้เลยนะคะ
นะฮะ3คนคิดยังไงคะเตียงเสริมเลยครับแต่ละที่อาจจะไม่เท่ากันเนาะ
ใช
ถ้าเป็นเด็กอะไรเงี้ยคือถ้าแบบบางที่เนี่ยไม่เกิน5ปีก็อาจจะพักฟรีนะครับก็แล้วแต่ที่ยังไงก็โทรสอบถามกับที่พักได้นะครับ
่ ถูกต้อง ใช่ค่ะหรือว่าสามารถสอบถามกับทางแอดมินก่อนการทำการจองก็ได้นะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเงื่อนไขแต่ละที่พักนะคะอย่างที่แอดแบงค์บอกก็คือแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะบางที่ที่ได้
นะฮะ ครับผม ครับ ครับผม
voucher มาเนี่ยจะเป็นห้องที่แบบว่าสำหรับ2ท่านเลยไม่สามารถเสริมเตียงได้ก็มีแต่ถ้าเกิดบางที่นะคะอย่างอันเนี้ยก็คือเสริมเตียงได้
อืม อืม ครับ
เสริมเตียงเนี่ยก็ต้องชำระเพิ่มกับทางที่พักนะคะอยู่ที่ว่าชำระเพิ่มเนี่ยเท่าไหร่
ใช่ครับ เนาะ
แต่เป็นการชำระเพิ่มเนี่ยต่อห้องอยู่แล้วไม่ใช่ชำระเพิ่มต่อท่านนะคะ
ครับนะ
นะ
เกาะล้านเกาะล้านต่อเลยใช้ได้ทุกวันนะครับเก็บไว้ใช้31มีนาคมปี68คือปีหน้าเลยนะครับพารา
เกาะล้าน
1,250 บาทนะครับ2ท่าน1คืนรวมอาหารเช้านะครับแล้วก็มีรถรับส่งโรงแรมจากตรงท่าหน้าตรงท่าเรือด้วย
ใช
นะครับคุ้มมากนะครับราคานี้นะครับ
่ มาก อ่ะยังไงนะคะแคปแล้วก็ทักสอบถามแอดมินก่อนก็ได้นะคะเราอยากให้แบบว่ารับข้อมูลเอารายละเอียดไปดูไปอ่านกันก่อนแล้วค่อยตกลงตัดสินใจสั่งซื้อนะเพราะว่า
ครับผม ครับ
ยังสั่งซื้อได้อยู่แต่มีแค่จำนวนจำกัดนะอย่างที่บอกคือทุกที่3ที่เนี้ย
ครับผม
อย่างละ10ใบนะคะซึ่งระหว่างเนี้ยที่ใหม่มาดูเนี่ยมันมีบางที่ที่ไม่ถึง10ใบละ
อืม อืมนะฮะ
นะคะก็ยังไงก็สามารถแคปได้เลยฝากแอดแบนถือใบอีกใบนะ
เขาใหญ่มีไหมครับมีฮะมีฮะท่านใดสนใจเขาใหญ่ทักหาแอดมินได้เลยนะครับแต่วันนี้คือที่เป็นพาราพิเศษนะคือ3ที่นี้นะครับเกาะเสม็ดเกาะช้างเกาะล้านนะครับ
นี่ 3ที่นี้ ใช่
นะฮะที่อื่น
ที่แบบว่าราคาปังๆนะตอนนี้ที่เรารีบเอามาไลฟ์ก่อนเพราะว่ามันจำนวนจำกัดจริงๆนะคะเลยรีบเอามาเลยนะทั้ง3เกาะนี้นะแคปหน้านี้ไปก่อนได้เลยแล้วก็ทักหาแอดมินขอรายละเอียดให้ครบทั้ง3ที่เลยนะคะเอาไปเลือกดูก่อนได้นะคะแล้วก็รีบกลับมาสั่งซื้อสั่งจองได้
ครับผม อ่า ครับ ที่ไหนสวยครับโอ้โห
โอ้โห
พี่สวยทุกที่เลย <laughs> นะครับ
ไม่รู้จะบอกยังไง
แล้วแต่เลือกเลยอยากไปที่ไหน
คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดอยากได้แนวแบบติดทะเลเลยแล้วแบบว่า
นะ ครับ
ความส่วนตัวเลยสองที่นี้
อ่า
บาลาลีบีชกับบ้านพลอยสีบ้านพลอยสีก็คืออยู่ที่เกาะเสม็ดนะคะแต่ว่าบาลาลีบีชเนี่ยอยู่ที่เกาะช้างนั่นเองอันนี้อยู่
ครับ เกาะช้างก็สามารถขับรถเที่ยวบนเกาะได้เลย่นำรถขึ้นเรือได้เลย
ใช อันนี้บนหาดคลองพร้าวนะคะส่วนอันนี้อยู่ตรงอ่าวกลางใช่ไหม
นะครับ ริมอ่าวกลาง
ริมอ่าวกลางนะคะอันนี้
นะครับ เกาะเสม็ดก็ขับรถไปปุ๊บก็มีที่จอดแล้วก็นั่งเรือข้ามไปนะครับ
ใช่ อันนี้เกาะเสม็ดเนี่ยคือไม่ได้ติดริมหาดอะไรนะคะแต่ว่าอยู่บริเวณโซนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะเดินทางสะดวกใกล้ท่าหน้าบ้านนะคะ
นะฮะ ครับผม
ด้วยความบีออคิดอะพูลวิลล่าเนาะเขามีความเป็นวิลล่าอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีสระว่ายน้ำนะคะคือได้
ครับ ครับ ครับ
feel เหมือนอยู่แบบริมทะเลเหมือนกันนะคะอันนี้
ขอ cap เกาะล้านหน่อยค่ะพี่ cap เลยครับ
อ่ะ cap อ่ะ cap เลยค่ะ
เกาะล้านนะครับ capture ทักหาแอดมินเลยครับ
cap เลยค่ะ
พารานี้คือแบบว่าคุ้มมากพี่
แล้วใช้เสาร์อาทิตย์ได้คือจริงๆเนี่ยเกาะล้านเนี่ยเหมาะกับการไปเสาร์อาทิตย์มากๆนะคะแล้วพลาเนี้ยใช้เสาร์อาทิตย์ได้ยกเว้นแค่เป็น
นะฮะ
week ที่เป็นวันหยุดยาววันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นเองนะคะ
ครับ ครับ
พารา1250นี่เป็นพาราต่อห้องนะสำหรับ2ท่านแถมยังแบบว่ารวมอาหารเช้ารถรับส่งที่แบบว่าที่พักกับท่าหน้าบ้านด้วยนะคะ
ครับ ครับ นะฮะ 1คืนนะครับนะฮะราคาต่อ1 คืนนะครับ2ท่านรวมอาหารเช้านะครับ
อันนี้ต่อหนึ่งคืน ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเข้าไปในวันเสาร์นะคะ
นะฮะ ครับ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยยังไงอ่ะอยากให้เขาเรียกอะไรนะ สำรองล่วงหน้าสัก2 week เอาอย่างนี้ละกัน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยที่พักวันเสาร์ของเกาะล้านเนี่ยเขาแบบว่าแทบจะแน่นทุกที่อยู่แล้วนะคะ
ใช่
แล้วอันเนี้ยเป็นแบบพาราพิเศษด้วยนะคะ สามารถใช้ได้เสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะสำรองวันเสาร์นะคะ ที่คนแน่นๆเนี่ยเราต้องสำรองล่วงหน้าอย่างน้อย2
ครับ
week เลยนะ เพราะว่าที่พักเนี่ยจะเต็มไวนะคะ
อันนี้เป็น gift voucher นะครับนะฮะก็คือชำระเงินปุ๊บเนี่ยก็จะมีแอดมินนะครับส่ง
อ่า
voucher ไปให้นะพอได้ voucher ปุ๊บก็ทำการโทรจองกับทางที่พักได้เลย
ใช่แล้ว ถูกต้องนะคะใครมีแผนที่จะไปอยู่แล้วไม่อยากให้พลาดนะ
นะครับนะฮะ
ซื้อไปก่อนได้นะคะ
ที่พักสวยๆโปรโมชั่นดีๆขับรถจากกรุงเทพไปได้ใกล้ๆไหมคะ
ถ้าได้ใกล้ๆเนาะถ้าขับรถไปกรุงเทพเอ้ยไปกรุงเทพ
จริงๆจริงๆเรามีโปรโมชั่นจากนครนายกด้วยนะครับที่ใกล้ๆเขาใหญ่ก็ใกล้ๆนะครับก็มีนะครับ
มี มีเขาใหญ่
นะฮะ
มีการ
นครนายกนะครับ
นครนายก มีหลายที่เลย
ก็ ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากดีลวันนี้นะครับแต่วันนี้คือพาราคือที่นำมาแนะนำกันนะครับเกาะเสม็ดเกาะช้างแล้วก็เกาะล้านนะครับนี่เลยนะฮะโอ้โหแล้วเก็บไว้ใช้ได้ปีหน้าทุกที่เลยนะครับ 68นะครับยาวๆ
ค่ะ นี่เลย ใช่ ใช้ได้ยาว คือจริงๆอ่ะซื้อไว้ก่อน
นะฮะ
ซื้อไว้ก่อนได้นะคือฉันก็ลืมไปว่าโต๊ะเนี่ยบัง
ครับ เขาใหญ่ก็ได้ค่ะได้เลยครับพี่ทักหาแอดมินได้เลยนะครับเขาใหญ่นะครับเขาใหญ่เราก็มีนะ
เออ ทักหาแอดมินได้เลยนะคะอ่ะ อืม
ครับมีให้เลือกเหมือนกันนะครับนี่นะสนใจที่ไหนก็
นะคะ
capture ไว้ได้เลยหรือว่า capture รวมมาได้เลยนะครับ3ที่วันนี้นะครับเกาะเสม็ดเกาะช้างเกาะล้านนะครับใช้ได้ทุกวันหมดเลยนะ3ที่นะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว สามที่เลยเฮ้ย
เลือกได้เลย
ราคาดีนะ
นะครับ
แล้วอันเนี้ยคือเป็นราคาต่อท่านนะไอ้ยราคาต่อห้องนะคะสำหรับสองท่านนะ
ครับ
คือถ้าหารต่อท่านนี่ก็คืออย่างเกาะล้านเนี่ยหารต่อท่านก็คือประมาณ 600 บาทต่อท่านพร้อมอาหารเช้า
ครับ ครับ คุ้มมากนะอันเนี้ย นะสายแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์เที่ยว
อันนี้ก็ราคาประมาณ ต่อท่านเนี่ยก็ 1,250 กว่า
อันนี้สายขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวบนเกาะอันนี้สายขับรถเที่ยวบนเกาะนะครับเกาะช้างสามารถขับรถเที่ยวได้
นะคะ ใช่ ใช่ อันนี้เกาะช้างนะคะ
นะ
เกาะช้าง อันนี้อยู่
ครับ
บนหาดคลองพร้าวเลย แล้วก็แบบว่าเป็นออกแนววิลล่าส่วนตัวริมทะเลนะคะ
ครับ
อันนี้อยู่ริมทะเลนะ แล้วก็ใช้ได้ทุกวันนะคะรวมอาหารเช้าสำหรับ2ท่านแล้ว
ครับผม
แล้วก็ใช้ได้ถึง 31 มีนาปีหน้า มีสระว่ายน้ำบรรยากาศเป็นส่วนตัว อันนี้ขับรถไปที่เกาะช้างได้เลย
ครับ
ข้ามไป
ท่านใดสนใจนะครับย้ำเงื่อนไขทีนึงนะครับสามารถ capture นะครับดิวนะครับแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับช่องทางไหนบ้านเขียวก็ได้หรือว่า
อืม อืม
TikTok ก็ได้นะครับนะสะดวกช่องทางไหนก็สามารถแชทได้เลยนะครับเดี๋ยวมีแอดมินเข้าไปตอบนะฮะนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ จริงๆแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมีไลฟ์อีกเนาะอืม
ใช่นะครับก็ที่จริงเขาใหญ่มีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยนะครับถ้า
ค่ะ
สนใจเขาใหญ่เนี่ยก็สามารถคุยกับแอดมินได้นะ
ใช่แล้ว
นครนายกนะครับราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับใกล้ๆกรุงเทพนะครับมีมาให้เลือกเยอะเลยนะครับแต่วันนี้คืออันนี้คือหลุดมาพิเศษครับมีไม่ถึง10ใบนะครับแต่ละที่นะครับวันนี้นะฮะเกาะเสม็ดเกาะช้างเกาะล้านนะครับ
อืม อืม ใช่ค่ะ ถูกต้อง อืม แล้วช่วงนี้นะ
สายทะเลนะ
แอดตาเขาอยู่เขาไปสวนผึ้งนะคะ
ครับผม
ก็ยังไงก็ฝากติดตามไลฟ์ด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไลฟ์ภาพบรรยากาศมา
ครับ
ให้ชมนะ ฝากติดตามกันไว้ก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ผ่านชมเข้ามาในไลฟ์นะคะ
ครับ
ใหม่ฝากแบบติดตามที่โปรไฟล์ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาพวกแบบว่า
ครับ
voucher นะคะที่พักนะคะ
ครับ
ที่แบบซื้อตอนนี้แล้วใช้ได้ถึงปีหน้าเนี่ยมาเรื่อยๆนะคะพร้อมกับโปรแกรมทัวร์ต่างประเทศต่างๆนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ลดราคาใกล้วันเดินทางที่มีราคาดีๆดีลพิเศษดีๆนะคะ หรือว่า
ครับ
แพ็กเกจเที่ยวทั่วไทยก็มีเช่นกันนะคะ ให้ฝากติดตามไว้เลย
พี่ อุไรวันถามมาสนใจค่ะสนใจ capture
สนใจแคปเลยค่ะ
ทักหาแอดมินได้เลยครับนะครับพี่อุไรวันบ้านฟ้าก็ทักหาบ้านฟ้าได้เลยนะครับ
มี 3 ที่ ค่ะ
นะฮะ
อืม
capture นะครับ capture ไว้ได้ก่อนได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ
จะบ้านฟ้าบ้านเขียวทักได้เลยนะ
ได้หมดเลยได้หมดเลยนะฮะ
แอดมินพร้อม standby ตอบทุกทางเลยนะคะ
ใช่ครับผมอ่ะก็
อืม
สนใจก็รีบนิดนึงนะครับย้ำนะครับว่าแต่ที่หลุดมาไม่เยอะนะครับในพารานี้
ค่ะ อืม
นะครับ
นะคะ
เกาะเสม็ดเกาะช้างแล้วก็เกาะล้านนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ
นะคะ
capture รอบสุดท้ายนะครับนะฮะ
แคปค่ะ
แคปไปก่อนเลยนะฮะ
แคปไว้ก่อนได้เลย หรือถ้าเกิดใครไม่ทันนะคะแบบเฮ้ยแวบๆมีเกาะเสม็ดเกาะช้างเกาะล้าน
ครับผม
ทักแอดมินก่อนบอกว่าเมื่อกี้ไลฟ์อะไรคะ อยากได้รายละเอียดไปดูอย่างนี้นะคะ
ครับ
ชิว voucher มี voucher อะไรบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะให้แอดมินส่งไปให้ดูก่อนได้นะคะ ไม่ได้เป็นการที่แบบว่าทักแล้วต้องซื้อเลยนะ
ครับ
อยากให้รับข้อมูลไปก่อน
ครับ
เพราะว่า แต่ละอันเนี่ยคือปังมากจริงๆนะเลยรีบเอามาเอาข้อมูลมาให้ก่อน
ภูเก็ต เราก็มีนะครับพี่น้ำตาลนะฮะพี่สามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับรวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับที่พี่ออยถามมานะครับเรามีมาหมดเลยครับทัวร์ต่างประเทศเราก็มีนะเยอะมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ คือแบบว่าเมื่อวานเนี่ยใหม่คุยกับแอดมินน้องเจี๊ยบเขาบอกช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงที่เที่ยวแบบเยอะมากๆนะคะก็จะมีญี่ปุ่นจีนนะคะ
สอบถามได้เลย ครับ ใช่ครับ
ที่แบบว่าคนแบบว่าไปเที่ยวเยอะเลยแล้วก็สนใจเยอะมากๆนะคะ
ญี่ปุ่นก็ช่วงนี้ต้องคามิกุจิใช่ไหมสวยๆเลยนะครับ
อืม ถูกต้องเลยนะคะ
เรามีราคาพิเศษด้วยนะครับสนใจก็ทักหาแอดมินได้เลยนะสำหรับต่างประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ อ่ะรอบสุดท้ายแคปเลยค่ะแคปเลยนะ
ครับผมนะฮะเกาะล้านเบียวขีดพูลวิลล่านะครับเกาะช้างคือบาราลีบีชรีสอร์ทแล้วก็เกาะเสม็ดบ้านพลอยศรีนะครับทั้ง3 ที่นะในพารานี้นะครับคุ้มมากนะครับ
อืม ใช่ ใช่เลยค่ะนะคะ
ครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับ
อ่า อืม
นำมาฝากกันสำหรับเที่ยงวันนี้นะสำหรับชิววอเชอร์นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่แบบอยู่กันถึงเย็นนะฝากติดตามไลฟ์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์
ครับ
voucher ขาย voucher อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ไม่ใช่เป็น
ครับผม
voucher อันนี้นะมันจะมีเป็นแบบว่าอ่ะเดี๋ยวรอติดตามประมาณ1
ครับ
ทุ่มละกันนะคะ
ครับนะแล้วก็ฝากติดตามช่องทาง TikTok ด้วยนะท่านใดที่เข้ามาชมเราเป็นครั้งแรกนะครับก็จะมีไลฟ์อยู่บ่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ